ทุกคนเชื่อไหมว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเคยทำการทดลองล้างสมองประชาชนของตัวเองแบบลับๆ คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่หน่วยงานข่าวกรองที่มีอำนาจและน่าเชื่อถือของ CIA ได้จัดตั้งโครงการลับสุดยอดเพื่อที่จะเปลี่ยนควบคุมทำลายสภาพจิตใจของมนุษย์เพื่อเข้าครอบงำความรู้สึกนึกคิดของพวกเขา พูดง่ายๆก็คือทำให้พวกเขาเปรียบเสมือนหุ่นเชิดของรัฐบาล โดยใช้ทั้งยาพิษ สารเสพติด การทรมานจิตใจ และยังมีการช็อตไฟฟ้าที่เรียกว่ารุนแรงเกินที่การแพทย์จะยอมรับได้ และเหยื่อของพวกเขาก็ไม่ใช่สายลับของศัตรูหรือว่าเชลยศึกที่ไหน แต่เป็นนักโทษผู้ป่วยจิตเวชและประชาชนของสหรัฐอเมริกาเอง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฟังดูอย่างกับหนังไซไฟ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ที่ถูกรัฐบาลสั่งให้ทำลายหลักฐานทำลายไฟล์ต่างๆไปเกือบทั้งหมด แต่เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วรัฐบาลทำไปเพื่ออะไร พอจะมีเวลาไหมล่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือเรื่องราวของเรื่องนี้หรือว่าโปรเจกต์ MK Ultra มันไม่ได้เกิดจากความบ้าคลั่งของนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าความโลภมากของนายทุน แต่มันเกิดขึ้นจากความกลัว คือในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โลกถูกแบ่งออกเป็นสองข้างชัดเจน โลกเสรีที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และโลกคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียต หรือสงครามเย็นที่เราเคยได้ยินกันนั่นแหละ เป็นสงครามประสาทที่ไม่ได้รบกันด้วยกองทัพโดยตรง แต่เต็มไปด้วยการแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ การชิงดีชิงเด่นทางอุดมการณ์ และทำให้เกิดการระหวาดระแวงซึ่งกันและกันแบบสุดขีด คือทั้งสองฝ่ายอ่ะต่างคนก็ต่างกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นน่ะจะครองโลก ไม่ด้วยระเบิดปรมาณูก็การแทรกซึมครอบงำทางความคิด คืออย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนต้นแหละว่าไอ้โปรเจกต์ MK Ultra หรือว่าการทดลองล้างสมองมนุษย์อ่ะมันเกิดขึ้นมาจากความกลัวล้วนๆในช่วงสงครามเกาหลีในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ แล้วถ้าถามว่าสหรัฐอเมริกาจะกลัวอะไรในสงครามเกาหลีนักหนา คือในช่วงสงครามเกาหลีมีทหารอเมริกันถูกจับเป็นเชลยศึกโดยกองกำลังคอมมิวนิสต์จีนและเกาหลีเหนือ และเมื่อทหารอเมริกันเหล่านั้นรอดหรือว่าถูกปล่อยตัวกลับมา พวกเขาก็ไม่ได้กลับมาในสภาพที่ปกติ คือมีสื่อมวลชนรายงานถึงเรื่องราวของเชลยศึกอเมริกันจากสงครามเกาหลีที่กลับมาถึงบ้านแล้วก็เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ทหารบางนายก็โทษประเทศตัวเอง สารภาพว่ากองทัพสหรัฐทำผิดร้ายแรง เป็นประเทศของฉันเองที่ใช้อาวุธเชื้อโรคโจมตีฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐนั้นปฏิเสธเสียงแข็งมาตลอด หรือยิ่งไปกว่านั้นก็มีนายทหารบางนายถึงกับปฏิเสธการกลับบ้านหรือว่ากลับสหรัฐหันไปใช้ชีวิตอยู่กับฝ่ายคอมมิวนิสต์เอง คือเหตุการณ์เหล่านี้เรียกว่าช็อกชาวอเมริกันและกองทัพมาก จนหลายคนเชื่อว่าทางฝั่งศัตรูนั้นค้นพบวิธีสะกดจิตหรือว่าการล้างสมองมนุษย์ เปลี่ยนชายชาติทหารให้กลายเป็นคนละคน และอยู่ภายใต้อำนาจของคอมมิวนิสต์อย่างน่ากลัว จนเกิดเป็นกระแสกลัวการล้างสมองแพร่กระจายไปทั่วอเมริกา หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวข่าวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับวิธีการล้างสมองหรือว่าวิธีการควบคุมจิตใจแบบใหม่ที่มันน่าสะพรึงกลัวไม่มีมนุษย์คนไหนจะสามารถต้านทานได้เพราะสื่อประโคมข่าวแบบนี้ประชาชนทั่วไปก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่าหรือว่านี่คือเรื่องจริงคือท่ามกลางบรรยากาศที่ตื่นกลัวเนี่ยหน่วยข่าวกรองสหรัฐอย่าง CIA ก็มองว่ามันคือสมรภูมิใหม่มันคือศัตรูที่ไม่มีตัวตนมันคือศัตรูที่มองไม่เห็นและทางสหรัฐเองอาจจะตามไม่ทันทางฝั่งโซเวียตแล้วก็จีนที่อาจจะล้ำหน้าไปมากแล้วสำหรับสงครามการล้างสมองนี้ในขณะที่ฝั่งโลกเสรีหรือว่าอเมริกาก็ดูเหมือนจะไร้อาวุธตอบโต้ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม นายเอเลน ดาเลสผู้อำนวยการ CIA คนใหม่ได้กล่าวปราศัยเตือนภัยถึงการต่อสู้เพื่อครอบงำทางความคิดนี้เขายอมรับแบบเปิดเผยว่าทางฝั่งสหรัฐนั้นค่อนข้างจะเสียเปรียบแล้วก็ได้บรรยายเทคนิคอันน่าขยะแขยงที่เชื่อว่าทางฝั่งคอมมิวนิสต์นั้นกำลังใช้อยู่และเขาปิดท้ายว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันขัดต่อหลักมนุษยธรรมที่อเมริกานั้นยึดถือแต่ในความเป็นจริงทาง CIA นั้นก็ได้เตรียมการอะไรบางอย่างแบบลับๆที่ขัดต่อหลักมนุษยธรรมที่ตัวเองนั้นอ้างอย่างสิ้นเชิง การถือกำเนิดของโปรเจกต์ MK Ultra คือไอ้โปรเจกต์ MK Ultra นี้ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นจากคำสั่งของนายดัตเลสผู้อำนวยการ CIA เพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากที่เขากล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้คนนะคือโปรเจกต์เนี้ยมันดูมีเป้าหมายที่หล่อมากนะคือเขาบอกว่าทำเพื่อการวิจัยและพัฒนาสารเคมีชีวภาพและรังสีที่สามารถไปใช้ในปฏิบัติการลับเพื่อควบคุมพฤติกรรมมนุษย์แต่เอาจริงๆไอ้โปรเจกต์ MK Ultra ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะที่สหรัฐนั้นได้ทำการทดลองอะไรเหล่านี้แต่มันสืบทอดมาจากโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่ทาง CIA นั้นเคยเข้าทำการทดลองควบคุมจิตใจมนุษย์มาแล้วในช่วงยุคแรกๆนั่นก็คือโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าโปรเจกต์ Artichoke คือไอ้โปรเจกต์ Artichoke เนี่ยเรียกว่า dark มากๆเลยนะคือเป้าหมายของมันในตอนนั้นน่ะก็เพื่อทดลองว่ามนุษย์จะสามารถถูกควบคุมจิตใจให้ไปก่อเหตุลอบสังหารคนอื่นโดยที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้สมัครใจหรือไม่รู้ตัวได้หรือไม่พูดง่ายๆก็คือเป็นการสะกดจิตให้ไปสังหารผู้อื่นซึ่งในเวลานั้นก็ไม่รู้ว่าทำสำเร็จหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเชื้ออย่างหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่ที่มีชื่อว่า MK Ultra ที่ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าห้าสาม มาที่อีกหนึ่งตัวละครสำคัญในเรื่องนี้ที่อยากให้ทุกคนรู้จักนั่นก็คือดอกเตอร์ซิดนีย์ กอตลีบหัวหน้าฝ่ายยาพิษของ CIA หรือบางคนเรียกเขาว่าพ่อมดแห่ง CIA ดอกเตอร์กอตลีบคนนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องของศาสตร์แห่งการรักษาแต่เขาสนใจศาสตร์แห่งการควบคุมทำร้ายจิตใจมนุษย์โดยงานของเขาก็คือค้นหาวิธีใดก็ได้ให้มนุษย์เปิดเผยความลับหรือถูกควบคุมจิตใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเตอร์กอตลีบคนนี้เขาเชื่อว่าก่อนที่จะสร้างชุดความคิดให้กับคนคนหนึ่งขึ้นมาใหม่นั้นจำเป็นจะต้องทำร้ายจิตใจ ความคิดหรือแม้กระทั่งบุคลิกภาพดั้งเดิมของคนคนนั้นซะก่อน และแน่นอนเขาก็ได้รับการสนับสนุนเงินจากรัฐบาลจำนวนมหาศาล และได้รับใบอนุญาตที่จะเรียกว่าใบอนุญาตสังหารก็คงไม่ผิดนัก คือดร.ก็อตลีบคนนี้เขาอยู่เบื้องหลังแผนลอบสังหารของผู้นำชาติอื่นในหลาย ๆ ครั้ง คืออาวุธของเขาแน่นอนไม่ใช่ปืน ไม่ใช่การลอบยิง แต่มันคือยาพิษในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นการลอบสังหารผู้นำคอมมิวนิสต์ของคิวบา นายฟิเดล คาสโตรด้วยการใช้ซิการ์อาบยาพิษ แต่ก็ไม่สำเร็จ คือเล่าเพิ่มนิดนึงว่านายฟิเดล คาสโตรตลอดชีวิตของเขาเขาถูกลอบสังหารจากสหรัฐอเมริกากว่า หกร้อย ครั้ง แต่ก็รอดมาได้ทุกครั้งก็ไม่รู้ว่าเล่นของอะไรหรือเปล่า กลับมาที่โปรเจกต์ MK Ultra คือภายใต้การนำของดรซิดนีย์ กอตลีบคนนี้หรือพ่อมดแห่งศาสตร์มืดของ CIA เขากำลังจะเปลี่ยนวิทยาศาสตร์ให้มันกลายเป็นปีศาจร้าย คือทาง CIA อ่ะได้ดำเนินการไอ้โปรเจกต์ทดลองล้างสมองเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม ยาวไปจนถึงปลายช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่ไอ้ขอบเขตการทดลองเนี่ยเรียกว่ามันเลยเถิดไปจนน่ากลัวมาก สารเคมีตัวหนึ่งที่ทาง CIA ให้ความสนใจเป็นพิเศษ คือสารเสพติดชนิดใหม่ที่เรียกว่า LSD หรือว่าสารหลอนประสาท คือดร.ก็อตลีบคนนี้เขาเชื่อว่ามันคือกุญแจสำคัญไปสู่การควบคุมจิตใจ มันคืออาวุธที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งเกิดอาการทางจิตอย่างรุนแรง และทำลายบุคลิกภาพ ตัวตนให้สลายหายไปได้อย่างรวดเร็ว คือเราอาจจะเคยได้ยินว่าไอยาเสพติดประเภทนี้หรือว่า LSD มันเคยระบาดในสหรัฐอเมริกาในยุคฮิปปี้หรือว่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และนี่ก็คือที่มาของมันนี่แหละ คือหน่วยข่าวกรองของสหรัฐหรือว่า CIA อ่ะก็ได้ลงทุนกว้านซื้อเจ้า LSD มากักตุนไว้ในปริมาณมหาศาล เพราะว่ากลัวว่าทางฝั่งโซเวียตนั้นน่ะจะกว้านซื้อจนหมดตลาดซะก่อน และก็พยายามครอบครองแหล่งผลิต LSD เกือบทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็นำมันมาใช้เป็นเครื่องมือหลักสำหรับปฏิบัติการการทดลองล้างสมองของมนุษย์ โดยเริ่มต้นนั้นนักวิจัยของโปรเจกต์ MK Ultra ก็ได้ทดลองให้ LSD กับอาสาสมัครที่ยินยอมทั้งทหารหรือว่าพลเรือนเพื่อตรวจสอบสังเกตอาการ แต่ไอความอยากรู้อยากเห็นน่ะก็เรียกว่ามันสุดขั้วขึ้นเรื่อยๆ จนไม่นานทาง CIA ก็ได้ทำอะไรที่มันล้ำเส้นไปมาก คือแอบวางยาเอาไอ้เจ้า LSD เนี่ยใส่ลงในอาหารหรือว่าเครื่องดื่มให้กับบุคคลทั่วไปได้ดื่มกินอย่างไม่รู้ตัว แม้แต่เจ้าหน้าที่ CIA ด้วยกันน่ะก็ยังเคยโดนวางยาแบบที่ไม่บอกกล่าวด้วยนะ เพื่อจะดูปฏิกิริยา คือมันมีบันทึกภายใน CIA เองอ่ะชี้ว่าพวกเขาเหล่านี้รู้ว่ามันคือความเสี่ยง และก็กำชับกันเองว่าจะต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสุดยอด เพราะถ้าหากประชาชนรู้ว่า CIA นั้นกำลังวางยาให้กับพลเมือง มันก็จะเป็นเรื่องอื้อฉาวสะเทือนถึงรัฐบาลแน่ๆ ก็แง่ละครับ คือมันมีปฏิบัติการหนึ่งที่อื้อฉาวที่สุด เป็นหนึ่งในโครงการย่อยของ MK Ultra ที่เรียกว่า Midnight Climax ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า CIA ได้เช่าห้องพักบนถนนแห่งหนึ่งของเมืองซานฟรานซิสโกและได้ตกแต่งมันให้คล้ายกับซ่องโสเภณีหรูเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าจอร์จไวท์อดีตตำรวจปราบปรามยาเสพติดถูกดึงตัวเข้ามาควบคุมโปรเจกต์ประหลาดนี้เขาสั่งติดตั้งกระจกแบบมองเห็นด้านเดียวและเครื่องดักฟังในห้องนอนที่ตกแต่งด้วยไฟแดงสลัวสลัวภาพวาดสาวเซ็กซี่และม่านกำมะหยี่เย้ายวนทุกอย่างจัดเตรียมไว้เพื่อรอแขกที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แผนการก็คือให้หญิงสาวที่ CIA นั้นว่าจ้างซึ่งก็เป็นโสเภณีจริงๆออกไปล่อลวงผู้ชายตามบาร์จากนั้นพวกเธอก็จะแอบหยด LSD ลงในเครื่องดื่มของแขกและเมื่อยาออกฤทธิ์นายจอร์จไวท์อดีตตำรวจปราบปรามยาเสพติดผู้นี้ซึ่งนั่งจิบเครื่องดื่มอย่างสบายอารมณ์หลังบานกระจกก็จะแอบเฝ้าดูและบันทึกพฤติกรรมของชายผู้ที่ถูกวางยาอย่างละเอียดภาพที่เกิดขึ้นหลังบานกระจกนั้นเหลือเชื่อราวกับอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชชายหลายคนเริ่มแสดงอาการประสาทหลอนบางก็หัวเราะบางก็หวาดผวากับสิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่จริงคือภายหลังอ่ะอดีตตำรวจปราบปรามยาเสพติดคนนี้เขาก็ได้เขียนบันทึกไว้นะคือเขาเขียนว่าจะมีที่ไหนอีกที่ให้ผู้ชายนั้นสามารถโกหกหลอกลวงและขโมยมั่วเซ็กเสพยาโดยมีผู้ใหญ่ระดับสูงคอยเปิดไฟเขียวให้คือประโยคนี้สะท้อนถึงความบ้าคลั่งและความไร้จริยธรรมที่มันเกิดขึ้นภายใต้โปรเจกต์ MK Ultra นี้ได้อย่างชัดเจนและเหยื่อของการทดลองล้างสมองเนี้ยก็ไม่ได้มีแต่ผู้ชายรักสนุกเท่านั้นผู้ต้องขังในเรือนจำก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกหลอกให้มาเป็นหนูทดลองโดยแลกกับสิทธิพิเศษบางอย่างในคุกนักโทษบางคนได้รับสาร LSD ขนาดสูงกว่าปกติหลายเท่าจนเกิดเป็นอาการหลอนรุนแรงไวตี้บลัดเจอร์หัวหน้าแก๊งมาเฟียชื่อดังในยุคนั้นเป็นหนึ่งในผู้ที่ CIA ได้ให้ LSD โดยที่ไม่ได้บอกกับเจ้าตัวเขาเล่าว่าในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ตนและนักโทษคนอื่นๆถูกฉีดสารบางอย่างเข้าเส้นเลือดจากนั้นไม่นานทุกคนก็หวาดผวาคลุ้มคลั่งผมเห็นภาพหลอนน่ากลัวคนรอบตัวกลายเป็นโครงกระดูกกล้องวงจรปิดก็เปลี่ยนเป็นหัวสุนัขมันเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นเหมือนเราเสียสติไปชั่วขณะไม่มีใครรู้เลยว่าโดนยาอะไรเข้าไปหรือแม้แต่โรงพยาบาลสถานบำบัดจิตเวชหลายแห่งก็กลายเป็นสนามทดลองของ CIA โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นหนึ่งในเคสที่ดังที่สุดเกิดขึ้นที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา CIA นั้นแอบให้ทุนกับจิตแพทย์ชื่อดังระดับโลกที่มีชื่อว่าดอกเตอร์โดนัลด์เอเวนคาเมลอนคือจิตแพทย์คนนี้เรียกว่ามีความคิดที่สุดโต่งมากเขาเชื่อว่าตัวเขาเองสามารถลบความทรงจำของผู้ป่วยแล้วสร้างบุคลิกใหม่ขึ้นมาแทนได้เขาเรียกวิธีนี้ว่า Psychic Driving ฟังดูเท่มากแต่สิ่งที่ทำจริงๆคือให้ผู้ป่วยกินยาแล้วหลับยาวเป็นสัปดาห์บางคนหลับไปเป็นเดือนและระหว่างนั้นเขาก็เปิดเทปเสียงข้อความเดิมๆกรอกหูซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้กี่แสนครั้งแล้วก็ช็อตไฟฟ้าใส่สมองด้วยความแรงที่มันเกินขั้นปกติไปหลายสิบเท่าคือผลที่ได้ออกมาก็เรียกว่ามันโหดร้ายมากนะเพราะผู้ป่วยหลายคนน่ะพอตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะก็ไม่สามารถจำอะไรได้เลยคือจำไม่ได้แม้กระทั่งครอบครัวตัวเองอ่ะคือบางคนถึงขั้นไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมต่อไปได้อีกอ่ะคือการทดลองเนี้ยมันไม่ได้ช่วยรักษาใครเลยในทางกลับกัน มันกลับฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์นับสิบโดยที่คนเหล่านั้นไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรด้วยเลย รัฐบาลสหรัฐและ CIA ปิดบังเรื่อง MK Ultra เป็นความลับสุดยอดมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี แม้ภายในหน่วย CIA เองอ่ะแม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนอ่ะก็ไม่รู้รายละเอียดด้วยซ้ำจะมีแค่เพียงคนวงในเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นที่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือสำหรับคนทั่วไปในยุคนั้นน่ะเรื่องที่รัฐบาลแอบวางยาประชาชนตัวเองหรือว่า CIA ทำการล้างสมองผู้คนน่ะฟังดูแล้วมันก็เหมือนเป็นทฤษฎีสมคบคิดเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเมื่อเวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี ความลับย่อมไม่มีในโลกต่อให้ CIA นั้นซ่อนโครงการ MK Ultra ได้อย่างมิดชิดเพียงใดความจริงมันก็กำลังจะปรากฏคือเมื่อเข้าสู่ยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในขณะนั้นประชาชนกำลังคลางแคลงหลายอย่างเกี่ยวกับรัฐบาลของตัวเองคือจากสถานการณ์หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่บางส่วนเองอ่ะก็เริ่มตั้งคำถามกับพฤติกรรมที่เรียกว่ามันเกินขอบเขตของหน่วยข่าวกรอง CIA ของตัวเองจุดเปลี่ยนแรกก็คือมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เมื่อผู้อำนวยการ CIA ณขณะนั้นริชาร์ดเฮมส์กลัวว่าโครงการลับต่างๆในอดีตรวมถึง MK Ultra อาจจะถูกสอบสวนเขาจึงออกคำสั่งให้ทำลายเอกสารหลักฐานทั้งหมดของ MK Ultra โดยให้เจ้าหน้าที่เผาทำลายแฟ้มรายงานและบันทึกต่างๆไปเกือบทั้งหมดเหลือรอดเพียงเศษเสี้ยวที่ถูกเก็บผิดที่จนไม่โดนตรวจพบคือการกระทำเนี้ยเหมือนเหมือนเป็นการพยายามกลบฝังความจริงแต่เพียงแค่หนึ่งปีต่อมาเท่านั้นหนังสือพิมพ์อย่าง New York Times ก็ได้ลงข่าวพาดหัวสุดช็อกเกี่ยวกับ CIA ที่ได้แอบทำการทดลองผิดกฎหมายในประเทศตัวเองมีการเปิดเผยว่า CIA แอบสอดแนมและทำการทดลองกับประชาชนชาวอเมริกันโดยพลการแน่นอนข่าวนี้สร้างความตื่นตะลึงและความโกรธแค้นให้กับประชาชนชาวอเมริกันมากและเมื่อกระแสความกดดันนี้มันแรงขึ้นรัฐบาลสหรัฐก็ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกนอกจากตั้งคณะสอบสวนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แม้ CIA จะทำลายเอกสารไปมากแต่หลักฐานที่ยังเหลือกับคำให้การของอดีตเจ้าหน้าที่ CIA บางคนก็เพียงพอที่จะให้ภาพโปรเจกต์ลับอย่าง MK Ultra ค่อยๆกระจ่างต่อหน้าสาธารณชนชาวอเมริกันได้รับรู้เป็นครั้งแรกว่ารัฐบาลของตัวเองนั้นเคยวางยาและพยายามทดลองควบคุมจิตใจของประชาชนและระหว่างการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะมันคือหนึ่งในจุดสำคัญที่ทำให้ความจริงทั้งหมดของโปรเจกต์ MK Ultra นั้นถูกเปิดเผยนั่นก็คือเรื่องของดอกเตอร์แฟรงค์โอซันเขาไม่ใช่แค่หนูทดลองธรรมดาแต่เป็นถึงขั้นนักวิทยาศาสตร์ชีวเคมีเชี่ยวชาญด้านสงครามชีวภาพของกองทัพสหรัฐและยังทำงานร่วมกับหน่วยข่าวกรอง CIA โดยตรงย้อนไปปี หนึ่งเก้า ก้าห้าสาม ขณะที่ร่วมประชุมกับเพื่อนร่วมงานดรโอลสันถูกวางยา LSD โดยที่เขาไม่รู้ตัวเพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นเขาตกลงจากหน้าต่างชั้น สิบสาม ของโรงแรมแห่งหนึ่งในนิวยอร์กเสียชีวิตในสภาพใส่แค่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงในและรัฐบาลประกาศว่าเป็นการปลิดชีพตัวเองแต่กว่า ยี่สิบ ปีต่อมาเมื่อรัฐสภาเริ่มสืบสวนสอบสวนเรื่อง MK Ultra ก็พบหลักฐานว่าดรโอลสันอาจจะเสียชีวิตจากการถูกวางยาโดยไม่ได้รับการยินยอมประธานาธิบดีในตอนนั้นก็คือเจอรัลด์ฟอร์ดต้องออกมาขอโทษครอบครัวต่อหน้าสื่อและสั่งจ่ายเงินชดเชยกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เรียกว่าเป็นเงินก้อนโตมากนะในยุคนั้นน่ะเป็นเงินไทยก็กว่า สามสิบ ล้านบาทอะแต่เรื่องมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นไงพอมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ลูกชายของเขาเอริกโอลสันก็ให้ขุดศพพ่อเขาขึ้นมาชันสูตรใหม่และผลตรวจก็ทำให้ทุกคนนั้นช็อกคือมีรอยกระแทกที่ศีรษะก่อนที่พ่อของเขาจะตกลงจากหน้าต่างซึ่งหมายความว่าดรโอลสันอาจจะถูกทำร้ายก่อนที่จะเสียชีวิตตั้งแต่นั้นมาเอริกก็ยืนยันว่าพ่อของเขานั้นไม่ได้เสียชีวิตจากการหลอนของสาร LSD แต่น่าจะถูกปิดปากเพราะพ่อของเขานั้นรู้ข้อมูลมากเกินไปคือก็มีบางกระแสออกมาว่าก่อนที่พ่อเขาจะเสียชีวิตนั้นน่ะมีท่าทีว่ากำลังจะเปิดเผยข้อมูลบางอย่างของ CIA โดยเฉพาะข้อมูลลับเกี่ยวกับโครงการ MK Ultra หรือว่าการทดลองล้างสมองมนุษย์เนี่ยแหละแต่มันก็ยังไม่ได้รับการยืนยันและก็คงทิ้งไว้เป็นคำถามต่อไปว่าดรแฟรงค์โอลสันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการทดลองหรือเขาคือเหยื่อที่ถูกปิดปากเพื่อซ่อนความลับอันมืดดำที่สุดของ CIA กันแน่คือการเปิดโปงการทดลองการล้างสมองเนี่ยเรียกว่าสั่นสะเทือนสังคมอเมริกาเป็นอย่างมากคือผู้คนช็อกอะคือหน่วยงานที่ควรจะปกป้องประชาชนน่ะกลายเป็นหน่วยงานที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนซะเองคือสุดท้ายไอ้โปรเจกต์ MK Ultra หรือว่าการทดลองล้างสมองมนุษย์จึงกลายเป็นตำนานมืดของศตวรรษที่ ยี่สิบ แม้มันจะถูกยุติไปแล้วแต่คำถามก็ยังคงอยู่ว่าเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าวันนี้ไม่ได้มีการทดลองการล้างสมองในเวอร์ชันใหม่ๆเกิดขึ้นอีกหรือแม้แต่ในประเทศไทยเองอ่ะเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเราไม่ได้กำลังเป็นหนูทดลองโดยที่ไม่ได้รู้ตัวแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า